สดีค่ะคุณเอื้อยปิยดาะนะคะเราจะมาติดตามนะคะผลรัพธ์ที่คุณเอื้อยซื้อผลิตภัณฑ์ KO ให้คุณคแม่รับประทานนะคะซึ่งคุณแม่ของคุณเอื้อยนะคะก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดตีบที่สมอง นะคะยังไงเนี่ยเดี๋ยวคุณเอ้ลองเล่าประสบการณ์นะคะว่าหลังจากที่คุณแม่ก่อนที่จะรับประทานเคโอเนี่ยคุณแม่มีอาการอย่างไรบ้างคะค่ะก็คือก่อนหน้านี้คือคุณแม่มีอาการป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบนะคะก็ประมาณ2ปีแล้วะคะ่ะแล้วก็ตอนที่ก่อนเริ่มทาน,นะคะคือมีภาวะความดันค่อนข้างสูงก็คือ,อวัดได้ประมาณ130 1 3 0ถึง140ค่ะแล้วก็พอหลังจากที่เราเริ่มปรับมาทานตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือความดันค่อยๆลดลงเหลือประมาณ90ถึง1้อยคือใช้ระยะเวลา ประมาณเท่าไหร่คะถ้า,ถ,าถ้าเริ่มทันตัวเคโอจริงๆเนี่ยก็คือระยะประมาณ2นเดือนค่าความดันของคุณแม่คุณเอื้อยก็คือลดลงมาอย่างชัดเจนนะคะแล้วในส่วนของการที่เป็นเส้นเลือดตีบเนี่ยโดยปกติคนกลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการชานะคะมือแขนขาอ่อนแรงนะคะก็คือกลุ่งกลุ่มที่จะเป็นอมัมพฤตนะคะแต่ในส่วนของคุณแม่เองเนี่ยก็คือเป็นผู้ป่วย ติดเตียงอยู่แล้วนะคะหลังจากรับประทาน KO ไป3เดือนเป็นยังไงบ้างคะก็หลังจากที่ทานไปคือเหมือนกับตอนนี้ก่อนก่อนหน้าที่ทานก่อนนะคะคือจะ ผิวพธุ์เนี่ยค่อนข้างคล้ำนิดนึงเพราะว่าระบบเลือดด้านในน่าจะไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็แต่ว่าหลังจากที่เราเริ่มทานไปแล้วเนี่ยคือหน้าตาผิวพธุ์ดีขึ้นแล้วก็หน้าตาสดใสขึ้นเดิมเนี่ยเหมือนกับยังยกแขนหรือว่าขยับขาข้างแต่ละข้างเนี่ยยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็หลังจากที่เราเริ่มทานไปแล้วเนี่ยก็คือสามารถยกแขนได้สูงขึ้นแล้วก็ขยับแขนแล้วก็ขยับขาได้บางส่วนปัจจุบันนะคะคุณเอื้อยเองยังให้คุณแม่รับประทานยาคุณหมออยู่ด้วยไหมคะ ถ้าเป็นยาของคุณหมอค่ะคือตอนนี้จะบอกว่าได้ได้ดยาที่เป็นแผนปัจจุบันทั้งหมดแล้วแล้วก็มาใช้ผลิตภัณฑ์ของที่ดีนันทวัร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ๋อค่ะแนะนำนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหากเกี่ยวกับเรื่องระบบหลอดเลือดแล้วก็เกี่ยวกับระบบะประสาทนะคะก็แนะนําให้ใช้ผลิตภัณฑ์ k o นะคะเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นสาร,รกัดจากธรรมชาติจริงๆนะคะหลายๆท่านอาจจะมองหาว่ามีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับธรรมชาติตัวไหนที่จะมาช่วยบําบัดนะคะก็คือตัวเนี้ยแนะนำ k o เลยค่ะอันนี้เป็นผู้ใช้งานจริงๆแล้วก็เห็นผลจริงนะคะก็